สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูหมูทอดงาค่ะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดนะคะ ทุกคนทานเล่นหรือว่าเป็นกับข้าวกับแกล้มกันได้เพลินๆเลยค่ะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีสันคอหมู แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายแดง ผงปรุงรส งาขาว แล้วก็แป้งทอดกรอบ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส น้ำปลา น้ำมะขามเปียก มะนาว หอมแดงหรือว่าหอมแขก แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยค่ะ แม่ลุงใช้เป็นส่วนของสันคอหมูนะคะ เพราะว่าส่วนนี้เขาจะมีมันแทรกค่ะ เวลาไปทอดแล้วอร่อยมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะ หมูจะนุ่ม หรือจะใช้เป็นส่วนของคอหมูก็ได้นะคะ หรือว่าหมูสามชั้นก็อร่อย ก็มาหมักหมูต่อเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ไปตลาดกว่าจะได้วัตถุดิบครบนะคะ เดินไปก็เดินมากว่าจะได้ครบ ก็ลืมซื้อถุงมืออีกแล้วค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่บางคลิปอาจจะไม่ได้ใส่ถุงมือ นวดทุกอย่างให้ซึมเข้ากับเนื้อดีเลยนะคะ เข้ากันดีแล้วก็ใส่เป็นแป้งทอดกรอบลงไป แม่ลุงใช้เป็นยี่ห้อโกกินะคะ ทุกคนจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่ลงไปได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราอยากให้แป้งหนาหรือว่าแป้งบาง ตามด้วยงาขาวตามชอบ แล้วก็น้ำเย็นจัด นวดให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนี้ก็หมักทิ้งไว้สักประมาณ 20-30 นาทีก็เอาไปทอดได้แล้วค่ะ ในระหว่างนี้ก็มาทำในส่วนของน้ำจิ้มแจ่ว ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ก็นวดในส่วนของน้ำตาลปี๊บให้ละลายดีก่อนนะคะ จากนี้ก็ใส่เป็นพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วลงไป ความเผ็ดปรับได้ตามชอบนะคะ มะนาวประมาณ 1-2 ซีกเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใส่หอมแดงแล้วก็ต้นหอมซอยลงไป ถ้าใครมีผักชีฝรั่งก็ใส่เป็นผักชีฝรั่งนะคะ ทุกคนแม่ลุงลืมใส่ผงชูรสก็ว่าอยู่ชิมแล้วมันขาดอะไร ขาดผงชูรสนี่เองค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจิ้มแจ่ว ตอนนี้หมูก็หมักได้ที่ดีแล้วนะคะ น้ำมันร้อนก็นำหมูลงไปทอดเลย สุกเหลืองกรอบได้ตามที่แม่ลุงต้องการแล้วนะคะ ทุกคนก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทอดส่วนที่เหลือให้หมดเลย ดูน่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมนูหมูทอดงา กรอบนอกนุ่มในจิ้มกับจิ้มแจ่วรสเด็ดนะคะ อร่อยเข้ากันสุดๆ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ